เวลานี้นะครับผมถือว่าเหรียญตระกูลหมาอย่างชิบะกับ Dogecoin ถือว่าน่าจะเป็นเหรียญที่ไปก่อนด้วยนะครับ มีมีโมเมนตัมที่ดีและการพุ่งที่ดีกว่าเหรียญอื่น เพราะตอนนี้ปัญหามันก็คือเหรียญใหญ่นะครับ ไม่มีสภาพคล่อง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Dogecoin และชิบะด้วยกัน ผมจะตั้งประเด็นไหนก่อนดีนะครับ เอาเรื่องของชิบะก่อน เพราะมีแฟนคลับชิบะตอนนี้มากกว่า Dogecoin แต่อย่าลืมนะครับว่า Dogecoin มีความจำเป็น ถ้าเมื่อไหร่ Dogecoin ไปชิบะก็จะไปไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าชิบะเนี่ยก็มีความสอดคล้องกับ Dogecoin เหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงว่าราคาจะมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่เนี่ย มันจะต้องเป็น Ethereum กับ Bitcoin นะครับ แต่ Dogecoin ก็จะช่วยเพิ่มความกระชุ่มกระชวยความร้อนแรงของราคาของชิบะอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นวันนี้เรามาดูทั้งสองคอนเทนต์ด้วยกัน เอาแหละนะครับ เรามาเรื่องเหรียญแรกด้วยกัน นั่นก็คือเหรียญน้องหมาอย่าง SHIBA INU แล้วกัน เหรียญ SHIBA INU นะครับ ก็มีการโพสต์ใน Twitter นะครับ แล้วก็มีการกล่าวต่างๆใน Shib Inform นะครับ แอท Shib Inform ใน Twitter นะครับ แล้วก็คนก็ตีความไปต่างๆนานาว่า เฮ้ย สิ่งที่ทางทีมงานของชิบะเนี่ยกำลังที่จะโพสต์เนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เขาก็บอกว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นก็คือชิบะเรียมนะครับ ชุมชนก็พยายามหรือชุมชนที่เป็นชิบะอาร์มี่เขาก็พยายามตามนะ ว่าตกลงมันจะเป็นอะไร แต่ผมเชื่อว่าชิบะเรียมเนี่ยแหละนะครับ น่าจะเป็นไม้ตายอันสุดท้ายของปีนี้แล้ว แล้วชิบะเรียนผมถามนะ ว่ากระแสเนี้ยจะทำให้ราคาชิบะแรงมากไหม ตอบไม่ได้ แต่มันมีความสอดคล้องเหมือนกันคือว่าไอ้กระแสตรงเนี้ยมันอาจจะเอามาใช้กับ Dogecoin ได้ ฉะนั้นนะครับชิบะเนี่ยจะตาม Dogecoin แน่นอน แปลว่าเขามีความมั่นใจในอีลอน ผมพูดอย่างนี้นะ ว่าส่วนหนึ่งข้อมูลตรงนี้ที่ผมมีอยู่ แล้วมีการกล่าวออกมาอย่างนี้ แสดงว่ามีความมั่นใจใน ELON MUSK นะครับ ELON MUSK ก็ได้โพสต์ใน Twitter นะครับว่า Dogecoin go to the moon ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวเมื่อวานนะครับ แล้วปัญหาก็คือว่าเงินเข้ามาเนี่ย Dogecoin กลับมีเงินสภาพคล่องเข้ามาถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะครับ Market Cap น่าจะอยู่ประมาณนั้น Dogecoin ก็เลยดีดจากประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ที่ตอนเช้าเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน สอง ดีดขึ้นมาถึงประมาณ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ศูนย์หนึ่ง ตัวเท่านั้นนำหน้า อันนี้เป็นเงินสกุลดอลลาร์ ฉะนั้น เรื่องนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆว่า Dogecoin เนี่ย กำลังจะไปต่อ เพราะ ELON MUSK เนี่ยออกมากล่าวนะครับ ออกมากล่าว Dogecoin ตอนนี้อุปสรรคของรัฐบาลเนี่ยในอเมริกาเนี่ย ก็ พรรคของโจไบเดนหรือเดโมแครตเนี่ยก็ทำงานยากขึ้น นะครับ คือ ถ้านโยบายจะผ่านไม่ผ่านอะไรเนี่ย ทำงานยากขึ้นเพราะว่าพรรครีพับลิกันเข้ามาครองเสียงในสภาส่วนหนึ่งแล้ว นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะอนุมัติทั้งผ่านและไม่ผ่านได้ ฉะนั้นเชื่อว่าการเมืองเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะชูเรื่องของเงินเฟ้อ แบบ extreme เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเดือนก่อนๆนะครับ ฉะนั้นรวมถึง ELON MUSK ก็เห็นทีตรงนี้ด้วยเพราะว่าแกเนี่ย ช่วยโดนัลด์ทรัมป์ นะครับ คือพยายามสนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์อย่างเต็มที่ อันนี้เป็นส่วนทำให้ ไอเหรียญ Dogecoin นะครับ แกกล้ากล่าวตอนนี้ แกกล้ากล่าวตอนนี้ แล้ว Dogecoin เมื่อวานน่ะขยับ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่า Bitcoin อีกนะครับ ฉะนั้นมันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Dogecoin อาจจะนำไปก่อนก็ได้ หลายคนอาจจะเถียงนะครับว่าเหรียญใหญ่ บี ที ซี ต้องไปก่อน ผมบอกว่าไม่เสมอไป ในเดือนมิถุนายนนะครับ อ่า ประมาณเดือนพฤษภามิถุนาปีที่แล้วเนี่ย Dogecoin ไปถึง ยี่สิบเจ็ด บาทเลย นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ดอลลาร์ ได้ โดยที่ตอนนั้นน่ะ Bitcoin ลดความร้อนแรงแล้ว นะครับ เหรียญเล็กเนี่ย ผมบอกเลยนะว่า ถ้าโมเมนตัม Bitcoin ดี เหรียญเนี่ย พวกตัวเล็กๆเนี่ย อาจจะมีการพุ่งแรงมากกว่า Bitcoin ได้ นะครับ โดยเฉพาะ Dogecoin เป็นของใคร เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีเงินขนาดไหน นะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งตลาดมันจะไม่ได้เป็นไปตามนั้นก็ตามแต่ ผมก็ย้ำนะครับว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันไม่มีเหรียญไหนวิ่ง ฉะนั้นเหรียญเล็กๆนะครับ อย่าง Classic ยู เอส ที ซี แล้วก็ Dogecoin ที่ ไม่ค่อย เอาฝั่งเอาฝากับ Ethereum นะครับ คือไม่ค่อยได้สนใจ Ethereum ถ้า Bitcoin Momentum ดี มันอาจจะมีอะไรพลิกล็อกก็ได้ นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ELON MUSK ก็ออกมากล่าว และพอออกมากล่าวเนี่ย ชิบะก็เลยกล้ากล่าวชิบะเรียม อันนี้เป็นข้อมูลที่ ผมเอามาเชื่อมกันนะครับ จะถูกหรือไม่ถูก ไม่รู้แต่มีความเป็นไปได้ โอเค ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามี กลุ่ม Dogecoin นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ แล้วสุดท้ายอย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและสำหรับวันนี้ ผมหวังว่า Dogecoin SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่าน จะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สนใจหารายได้เสริม เอ เอฟ Gaming เป็นแพลตฟอร์ม DeFi ตัวหนึ่ง ที่ใช้ ในการฝากเงินต้น ได้ดอกเบี้ย และเป็นเหรียญในการเก็งกำไร สามารถหาลิงก์ได้ใต้คลิปนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ รวมถึงกลุ่ม ไลน์ ที่จะเข้าไป ฝากในแพลตฟอร์มของ เอ เอฟ Gaming รายละเอียดสามารถเข้าไปพูดคุยกันใน ไลน์ ได้เลย ถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำที่ น่าดูเหมือนกัน เก็บไว้สักนิดหน่อยก็ไม่ได้เสียหายอะไร หรือจะเข้าไปฝากเงินก็สามารถจะทำได้ เอาดอกเบี้ย ก็ทำได้เหมือนกัน ก็มีหลายธุรกิจ ซึ่งเหรียญตัวนี้อยู่ในเชนของ บี เอส ซี มีการจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อย